มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่หกเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ขอถวายอนุโมทนาในพระราชกุศลศรัทธาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพร ขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยาจงอภิบาลรักษาสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติกาลเทิน นอกจากนั้นก็มีคณะท่านเจ้าภาพที่มาร่วมถวาย ภัตตาหารโดยเสด็จพระราชกุศลประกอบด้วยคณะที่หนึ่ง พระมหาอนุชากาญจโน รองผู้อำนวยการ ฝ่ายอาคารสถานที่และยานพาหนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลเป็นปัจจัยจำนวนเงิน สามพัน บาท ปรารภทำบุญคล้ายวันเกิดของท่านพระมหาอนุชากาญจโน ท่านอยู่ที่วัดกุฎีประสิทธิ์ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะที่สองเป็นคณะของคุณโยมทยานันท์ เศรษฐารุ่งโรจน์ และ นาย เทียนมินหุน เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแก่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่เป็นปัจจัยจำนวนเงิน ห้าพัน บาท นอกจากนั้นก็ได้ถวายขนมปังจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชิ้น ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงาน คณะเจ้าภาพท่านที่สองอยู่ที่ ยี่สิบสองทับยี่สิบสาม ถนนมอเตอร์เวย์แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพทุกท่าน ที่ได้มาร่วมถวายภัตตาหารในวันนี้ วันนี้คณะผู้บริหารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ ท่านเจ้าภาพได้รับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป เตรียมกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย เฮ คายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิคายุโกภวสัพ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี คายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน ธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเว นะรัตนาตยเตชะสาธุขารน เว ราโสกาสัตถุจุปัฏฐวาอเนกาอันตราย ปิวินาศสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโส ติ สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวัน สัจจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทังภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัง ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทาโสทิภาวันตุเต หันธรรมยังตังคณิกะปัจเจเวคณาปาทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ ทวายนามาทายนามันดนายนาวิภูสนาย ยาวเทวาอิมัสสกายัสสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาน มัจจริยานุขายาน เอติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินาวันจเว นาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวชติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจ ติ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิต เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา